ครับกลับเข้าสู่รายการ Music Impression นะครับสัปดาห์นี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมา พบกับมือเปียโนคลาสสิกนะครับชื่อดังของเมืองไทยนะครับ ท่านเป็นเจ้าของรางวัลศิลปาธร ของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับแล้วมีตำแหน่ง Steinway Artist คนแรกของเมืองไทยนะครับอาจารย์ณัฐยนตรักษ์ครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มารบกวนอาจารย์อีกแล้วครับ
ยินดีครับ
<laughs> เพราะว่าท่านผู้ชมถ้าจำได้นะครับเมื่อเดือนธันวาคมเนี่ยผมได้มาทำสัมภาษณ์อาจารย์นะครับแล้วก็วันนั้นเราคุยกันถึงเรื่องของบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับอาจารย์ก็ได้ให้ความรู้
ครับ
หลายๆอย่างนะครับกับผมแล้วก็
เท่าที่รู้อะครับ
<laughs> แฟนรายการแล้วก็อาจารย์ก็เล่นโชว์ด้วย3เพลงเพราะมากครับอาจารย์
<laughs> ครับ ขอบคุณครับ
ประทับใจผมมากเลยครับแล้วแฟนรายการก็ประทับใจ แต่วันนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมมาคุยกับอาจารย์ณัฐอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆของอาจารย์นะครับ วันนี้ขออนุญาตเจาะลึกนิดหนึ่งอาจารย์
ครับ ได้ครับ
สัปดาห์แรกเนี่ยนะครับผมอยากจะคุยเรื่องของประวัติ อาจารย์ครับที่อาจารย์ตั้งแต่เล็กๆเลยครับอาจารย์ว่า เป็นมายังไงแล้วมาเชื่อมโยงกับ ประวัติการเรียนดนตรีของอาจารย์เนี่ยยังไง
ก็ ตัวผมเนี่ยเริ่มเรียนเปียโนเป็นเพราะว่าเริ่มจากมีเปียโนอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มีญาติซึ่งเป็นพี่สาวกันเนี่ยเขาเรียนอยู่
ครับ
ก็เลยไปขอให้เขาสอน
อืม
เขาสอนได้สัก2 เดือนก็เล่นเป็น
ครับ
เล่นได้
ครับ
ก็คุณแม่ก็เลยถ้างั้นก็เรียนกับครูที่มาสอนพี่สาว
อืม
เรียนได้ไม่นานก็เล่นได้เยอะเลย แล้วก็คุณแม่ก็เลยเปลี่ยนให้ไปเรียนกับอาจารย์บุญชวนหงสไกร
อืม ครับ
หลังจากนั้นก็ไม่นานก็คุณครูบุญชวนก็ส่งต่อไปที่ครู นีนะครูพานียิบเอนซอยนะครับ แล้วก็เรียนต่อไม่นานจากนั้น ตอนนั้นผมก็คงจะเป็นเด็กดื้อเหมือนกัน
ครับ
ครูก็ไล่ออก
อืม
ไม่ยอมสอน <laughs> ก็เลยไปเรียนกับอาจารย์พันธิพาตรีภูลผล อาจารย์พันธิพาเนี่ยเป็นคนที่ ปลูกฝังทุกอย่างของผมมาตั้งแต่เด็กเลย ตั้งแต่ตอนนั้นก็คือประมาณอายุ 15 ครับ
ครับ
จนผมสอบได้ประกาศนียบัตรขั้นสูงสุดของ Trinity College ที่มาสอบที่เมืองไทย
ครับ อืมครับอาจารย์
เป็นคนแรกของประเทศไทยที่สอบ
ครับ เป็นคนแรกเลยครับอาจารย์ครับ
ประกาศนียบัตรนี้ได้ ครับ ตอนสอบได้นั่นอยู่ปี 3 คณะสถาปัตย์
สถาปัตย์จุฬานะครับ
ครับ แต่ตั้งแต่เด็กเนี่ยพอเริ่มเรียนแล้วเนี่ยผมก็ พระเจ้าผมเป็นคริสเตียนนะครับพระเจ้านำให้เราเนี่ย
ครับ
ได้ทำสิ่งที่เราเรียนมาได้ใช้
ครับ
การได้ใช้เนี่ยมันเป็นประโยชน์มหาศาลเลย
อืม
คือพอเล่นได้ไม่เท่าไหร่เองนะครับ ผมก็เล่นตอน 10 ขวบนะ11 ขวบก็เล่นในชั้นระวีวารศึกษา คือชั้นเรียน วันอาทิตย์ของที่โบสถ์เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ที่คริสตจักรสืบสัมพันธวงศ์
ครับ
อยู่ติดกับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับนะ
อืม
ผมเล่นที่ชั้นของให้เด็กๆเนี่ยเพื่อนๆ
ครับ อาจารย์เป็นศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียนนะครับ
ด้วยใช่ครับแล้วก็พอเล่นเป็นปุ๊บเนี่ยเรามีคณะนักร้องที่โรงเรียนก็เล่นให้คณะนักร้องด้วย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เล่นให้นักร้องที่โบสถ์แล้วพออายุ12เนี่ยก็เล่นเปียโนให้ ที่ประชุมในโบสถ์คริสตจักรการประชุมของผู้ใหญ่เลยนะครับ
ครับ ครับ
ตั้งแต่อายุ
อืม
12จนถึงปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังเล่น
กลับไปนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับตอนเริ่มเลยเนี่ยอาจารย์อายุเท่าไหร่ครับตอนนั้น
9 ขวบ
9 ขวบเริ่มเรียนเปียโนนะครับตอนนั้น
ครับ 9 ขวบ
ครับ
แล้วพอ อายุ15ก็มาเรียนกับคุณครูพันธิพา
ครับ
แล้วครูก็ ให้แข่งของสยามกลการ
ครับ
ครั้งที่1เลยเขาเรียกสยาม Music Festival เมื่อปี 2514 ตอนนั้นผมอายุ16 ผมก็แข่งเปียโนได้ที่1แล้วได้เปียโน
อืม ครับ ครับ
upright 1หลังเป็นรางวัล
อ๋อได้รางวัลเป็นเปียโน upright นะครับโอ้โฮ
ใช่คุณหญิงพรทิพย์เป็นคนให้
ครับ
แล้วก็ได้รางวัลที่2อิเล็กโทน แล้วก็ได้เงิน 5,000 บาทตอนนั้น
โอ้โฮ5,000 บาทสมัยนั้นก็
2514 ครับ
ถือว่าเยอะนะครับอาจารย์เยอะมากนะครับ
ครับก็ สำหรับเด็กที่ตอนนั้นผมก็เพิ่งอายุ16อ่ะ
ครับ
ก็รู้สึกดีใจมาก
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพอเล่นอิเล็กโทนผมเล่นอิเล็กโทนเยอะเหมือนกันตอนเด็กๆเนี่ยเล่นตามงานแต่งงานเนี่ย
ครับ อืม
แล้วก็มีรายได้พิเศษ
ครับ
ค่อนข้างดี
ครับ
ยังเรียนหนังสืออยู่นะครับอยู่ในโรงเรียน
ครับ
แล้วก็ได้เล่นเปียโนให้คณะนักร้อง แล้วพอเข้ามหาวิทยาลัยจุฬาเนี่ย
ครับ
คณะสถาปัตย์
ครับ
ก็พอดีตั้งคณะนักร้องประสานเสียงครั้งแรกเลย
อืมอือฮึๆ
และเป็นครั้งสุดท้ายที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จทรงดนตรีวันที่20กันยา
อ๋อครับครับครับ
จุฬา
ครับ
แล้วก็ได้เล่นถวายตอนนั้นคณะนักร้องเนี่ยร้องแล้วก็เล่นถวาย
ครับครับครับ
คือในชีวิตตั้งแต่พอเริ่มเรียนมาเนี่ยผมก็ได้ใช้ตลอดเวลา ใช้เล่นคีย์บอร์ดใช้เล่นนักร้องแสดง
ครับ
ตลอดเวลาเลยครับ
อืม
และครั้งแรกที่แสดงนี่ตอนอายุ16นั่นแหละ ไปเล่นที่เรือนบัวขาวของท่านผู้หญิงพงร้อย
ครับ
ตอนที่มีโอกาสได้แสดงตอนนั้นเนี่ยครูเปียโนในกรุงเทพก็เลยรู้จักเรา
ครับ
สมัยนั้นคนที่เรียนเปียโนใน ประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนน้อย
ครับ
ยิ่งในกรุงเทพเนี่ยก็จะรู้จักกันเกือบหมดนะครับ
อืม
มันเป็นสังคมเล็กๆแล้วก็เราก็ได้โอกาสดี
ครับ ครับ
คือ ได้การรับการสนับสนุนจากท่านผู้ใหญ่จากอาจารย์ปิยพันธ์
ครับ ครับ
นะครับอาจารย์สาราเกษมศรี
อาจารย์สาราอยู่จุฬานะครับท่านสอนร้องเพลงใช่ไหมครับ
ใช่เคยสอนร้องเพลงครับ
ครับ
แล้วท่านเป็นมีเสียงที่ไพเราะมากแล้วก็อาจารย์ปิยพันธ์ก็เป็นศิลปินแห่งชาตินะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คือ ผมได้ อาจารย์หลายๆท่านนะครับที่ช่วย
ครับ
ค้ำจุนนะครับช่วยอุ้มชูให้เรามีโอกาสที่ดี
อืม ครับ ครับอืมทีนี้อาจารย์ ศึกษา ดนตรีเนี่ยตั้งแต่เล็กๆนะครับควบคู่กับการเรียนปกติ
ครับ
นะครับก็คืออาจารย์เรียนปกติคือเรียน ตอนนี้เรียนสถาปัตย์นะครับ
เรียน ครับก็ผมก็เรียน ตอนที่ม.ปลายนี่ก็เรียนสายศิลป์สายวิทย์เพราะว่าจะต้องอยากจะเข้าหมอตอนแรกอยากเข้าหมอ
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็สมัครเข้าหมอหมดทุกอันดับเลยยกเว้นอันดับ3เนี่ย สมัครสถาปัตย์
ครับ
ก็มาติดสถาปัตย์ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก
อืม ก็คือเป็นแง่หนึ่งแง่มุมหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่ได้ศึกษาในคณะดนตรีนะครับ
แต่ผมเล่นเยอะเลย
ครับแต่อาจารย์เนี่ยเล่นคือเล่นมาตั้งแต่เด็กๆเล่นมาตั้งแต่เล็กใช่ไหมครับอาจารย์
แล้วก็เล่นเล่นพอๆกันกับเรียนหนังสือ
ฮะก็ ครับ
คือเมื่อเราอยากจะเล่นเปียโนใช่ไหมเราก็ต้องรีบทำงานรีบทำการบ้านเนี่ยให้เสร็จ
อืม ครับ
แม้กระทั่งตอนที่อยู่สถาปัตย์เนี่ย เพื่อนๆก็ไม่ได้ทำเขาก็เรียนหนังสือแต่
ครับ
งานอดิเรกทุกคนก็มีแต่ว่าของผมเนี่ยงานอดิเรกค่อนข้างจะ
ค่อนข้างจะเยอะเยอะหน่อยจริงจังด้วยใช่ไหม
จริงจังจริงจังแล้วก็แสดงเยอะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนทำอะไรค่อนข้างเร็ว
ครับ ครับ
เมื่อได้รับงานอะไรมาเราอยากเล่นเปียโนเราก็ต้องรีบทำการบ้านหรือทำอะไรให้เสร็จเราจะได้มีเวลาซ้อมเปียโน
ครับ อืม
แล้วบ้านผมตอนนั้นเนี่ยบ้านผมอยู่ประตูน้ำ
ครับ
ใกล้ๆกับโรงแรมอินทราข้างหลัง
ครับ
เพราะฉะนั้นไปจุฬานี่แป๊บเดียวเลยครับ
อ๋อครับ
กลางวันยังกลับมาบ้านได้เลย ซ้อมเปียโนได้
กลับมาซ้อมเปียโนต่อที่บ้าน
<laughs> ถ้ามีเวลานะครับ
<laughs> ครับ
ถ้ามีชั่วโมงว่างก็
แต่อาจารย์มุ่งมั่นมุ่งมั่นมากเลยกับเปียโนคือตั้งแต่เมื่อก่อนเลย
แล้วก็สอนด้วยนะครับตอนที่ผมอยู่จุฬาเนี่ยผมสอน
ครับ
ก็ไม่น้อยนะครับ
เป็นอาจารย์พิเศษสอน
สอนตามบ้านเนี่ยครับแล้วก็สอนที่บ้าน
ตามบ้านใช่ไหมครับครับ
แล้วสิ่งที่เป็นโชคดีของผมก็คือว่าผมได้มีโอกาสสอนอิเล็กโทนเนี่ยท่านพระองค์หญิง พระบรมเธอพระองค์เจ้าสุทัศน์สิริโสภาเป็นชื่อของศาลาเนี่ย
อ๋อครับครับ ครับ
แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสสอนท่านทุกอาทิตย์นะครับ
ครับ
ตั้งแต่ผมอยู่ปี2สถาปัตย์จนจบอะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับท่านท่านก็ให้ความรักความเอ็นดูมาก
อืม
แล้วท่านก็ให้เรียกพระนามท่านว่าท่านแม่ตั้งแต่ต้น
อืมครับครับอาจารย์
ตั้งแต่วันแรกเลยที่รู้จักกัน
ครับ
ฉะนั้นท่านก็รักแล้วก็ช่วยมาตลอดนะครับ
ครับอืม ถามนิดเดียวครับอาจารย์ครับ พระองค์ท่านโปรดเพลงอะไรครับ
อ๋อท่านโปรดเพลง เยอะแยะไปหมดเลยครับ
เหรอครับ
ท่านเคยเป็นกรรมการของแผ่นเสียงทองคำนะครับ
แผ่นเสียงทองคำ
เพราะฉะนั้นท่านรู้จักเพลงเยอะ
ฮะ
ท่านจะเป็นคนแนะนำให้ผมว่าเพลงไทยเนี่ยเพลงนี้เพลงนั้น
ครับ
อะไรเงี้ยแล้ว ตอนหลังท่านอยากจะส่งเพลงอะไรเนี่ยท่านก็จะบอกใช่ไหมครับ แล้วผมก็สอนท่านเล่น
ครับ
ตอนหลังเนี่ยท่านเชื่อเลยว่านัดเล่นให้ฟังดีกว่า
อา
<laughs> ก็เลยท่านก็หาเพลงมาให้ผมเล่นแล้วท่านก็อัด เพลงที่ผมเล่นไว้เนี่ยเป็นคาสเซ็ตเทป
ครับ ครับ
ไว้ตั้ง3ม้วนนะครับ
อืม
หลังจากที่ผมจบที่สถาปัตย์แล้วเนี่ยผมก็ยังอยากเรียนเป็นนักดนตรีก็เลยไปเรียนต่อที่อังกฤษ แต่การที่เราไม่ได้มีปริญญาตรีทางด้านดนตรีเนี่ย
ครับ
ผมก็ต้องไปเรียนใหม่หมดเลย
อืม
คือเมื่อไปถึงอังกฤษนี่ก็ต้องไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยเรียนปริญญาตรี ซึ่งตอนนั้นก็ใช้เวลา เสียไป1ปี
ครับ
ในการเตรียมตัวแล้วก็เรียนปริญญาตรีที่นั่นนี่3ปีเองนะครับ
อืม
และ3ปีจบนี่ผมก็สอบชิงทุนเพื่อเข้าเรียนปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยเรดดิ้ง ตอนปริญญาตรีนี่เรียนที่ Goldsmiths College ที่ London University นะครับและสมัยนั้นเนี่ย
ครับ
ปริญญาโททางด้านดนตรีเนี่ยไม่มีเลย
อืม
ทางโดยเฉพาะการแสดงเนี่ยที่ Reading มหาวิทยาลัยนี้เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยแรก ที่จัด หลักสูตรของการแสดงเปียโนปริญญาโทซึ่งผมสอบชิงทุนได้อันนี้
ครับ อืม ครับ
ที่แสดง แล้วเขาก็ให้แสดงเลยเนี่ยกับวงออเคสตรากับแสดงเดี่ยวให้
ครับ
public เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นถึงได้กลับมาเมืองไทยแต่ตอนที่เรียนอยู่ที่อังกฤษเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย6ปีเนี่ยมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยที่จบสถาปัตย์เขาทำงานไปแล้ว
อืม
เรามีความท้อแท้พอสมควรท้อใจว่าโอ้ยยังเรียนตั้งนานแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
อืมครับ
แต่ว่าพอมาเริ่มทำงานนี่ก็อายุ29แล้วเนี่ย
ครับ
ก็แต่ผมก็เริ่มต้นปีนี้เนี่ยเป็นปีที่นัทสตูดิโอครบ30ปี
ครับ
เราตั้งนัทสตูดิโอเมื่อปี1985นี่ 2015 ครบ30ปี
อืมครับ
ก็ ถึงแม้ว่าจะเสียเวลา อยู่ในมหาวิทยาลัยทั้งหมดนี้10ปี นะแต่ผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่าในชีวิตของผมเนี่ยผมคิดว่าการที่เรียนสถาปัตย์เนี่ยผมได้มีโอกาสเรียนรู้หลายอย่างเกี่ยวกับ
ครับ
การแต่งเพลง
อืม
เพราะว่าการดนตรีเนี่ยก็คือสถาปัตยกรรมของเสียง
อืมครับ
เพราะฉะนั้นผม รู้เกี่ยวกับสถาปัตย์นี่มันก็ช่วย
ครับ
ให้การคิดการอะไรนี่ ไปได้ไกลพอสมควร
ครับ ครับอาจารย์ครับโอ้ประวัติอาจารย์น่าสนใจมากครับผมว่าประวัติอาจารย์เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับ นักดนตรีรุ่นใหม่ๆนักศึกษาดนตรีด้วยนะครับรุ่นใหม่ๆนะครับซึ่งกำลังชมอยู่นะครับแล้วก็กำลังจะ สำเร็จการศึกษามาเนี่ยถ้าเกิดว่าทราบประวัติของอาจารย์ตรงนี้ผมว่าจะต้องเป็นแรงขับเคลื่อนแรงบันดาลใจให้เขา
ครับหวังว่าอย่างนั้น
นะครับ สัปดาห์หน้านะครับเราอยู่กับอาจารย์นัทนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมไป พูดคุยกับอาจารย์ในเรื่องของผลงานของอาจารย์ ที่ออกสู่สาธารณชนนะครับแล้วก็รวมถึงคอนเสิร์ตที่อาจารย์ได้ร่วมเล่นด้วยนะครับอาจารย์ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ Music Impression ต้องหมดเวลาแล้วนะครับสัปดาห์หน้านะครับอย่าลืมติดตามชม Music Impression นะครับ มาติดตามกันว่าจะมีศิลปินท่านใดมาสร้างสีสันความประทับใจให้กับรายการนะครับ5ทุ่ม Spring News ครับสำหรับวันนี้ผมกับท่านอาจารย์นัทต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เพลงคอนเสิร์ตอันแรกเลยเนี่ยคือเพลงไก่แก้วซึ่งท่านแม่เป็นคนแนะนำบอกว่าเอาเพลงนี้มาทำเป็น variation
ไก่แก้วนี่เป็นเพลง
นะ เพลงสร้อยแสงแดงอะครับเพลงแม่บทของการรำไทยเลยนะ
อ๋อครับ ดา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 อ๋อครับครับอาจารย์
เป็นเพลงตอนพระลอตามไก่ครับ
ครับ
แล้วก็อันนั้นอะเป็นเพลงแรกเลยที่เป็น concert piece
อืม
ผมเล่นเพลงนี้ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตอนท่านเสด็จ